เอาละช่วยบอกอีกทีได้ไหมว่านายเป็นใคร กูบอกไป2 ครั้งแล้วนะเพื่อน มึงจำกูไม่ได้จริงเหรอ ไม่ เดี๋ยวกูจะช่วยหยุดแดกกาแฟได้แล้วนะมึงจะทำเป็นโรคไต มึงอยากเป็นโรคไตไงฮะ ก็ไม่รู้อะ เรื่องอย่างกูไม่อยากนอนกูง่วง เอาละเอาละฉันจะบอกทีก็ได้ว่าฉันเป็นเจ้าของช่องเข้าใจไหม อ่ะเมื่อแต่เจ้าของช่องตรงนั้นหน้าตาเป็นงี้วะ มึงทำแก้วกาแฟแตกกันนั่นแหละ ใช่ แล้วว่าแต่เรียกมาคุยนี่มีอะไรเจ้าของช่อง เรามีเรื่องที่ กูคิดบทไม่ออกพวกมึงไปแสดงกันเองแล้วกันนะ ฮะ มึงคิดบทไม่ออกเลยแต่ให้กูแสดงเอง ใช่จริงที่พวกมึงไปแสดงแล้วกูเกลียดไอ้สัสเอ้ย แล้วว่าแต่ที่นี่ที่ไหนวะทำไม เป็นเหมือนบริษัทเลยวะ ก็ใช่ไงนี่คือบริษัท เข้าใจไว้เป็นบริษัทนะ แล้ว เอ็งเป็นอะไร ไม่บอก เอา เอาเป็นว่าปุ้งไปแสดงอย่างนั้นกันนะกูขี้เกียจคิดบทอะ ก็เข้าคลิปได้แล้วดูเขารอนาน ก็ได้ก็ได้กูแสดงเอง มีบทอะไรไหมที่ต้องแสดง พวกมึงคิดเองกันกูไม่รู้อ่ะ ได้อย่างกูมีงานต้องทำฉะนั้น ไปได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ว้าว สรุปคือเจ้าของช่องเรียกมึงไปคุยว่างั้น ใช่ แล้วเจ้าของช่องบอกให้เราแสดงกันเอง ใช่ แล้วใครจะคิดบทอ่ะกูจะรู้ไหมเจ้าของช่องไม่มีบทให้กู งั้นเราคิดเองก็ได้ ซีรอนล่ะกูคิดบทออกแล้ว ฮะแซนมึงคิดบทออกแล้วเดี๋ยวกูจะบอกบทเอง เอาละบทเป็นอย่างนี้นะ ขอคิดกันนะ เอาละกูคิดบทออกแล้วหลังจากที่กูไปคุยกับเจ้าของช่องมา ไปคุยกับเจ้าของช่องมาเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ แล้วเจ้าของช่องบอกว่า กูก็ไม่รู้ เอา งั้นมึงต้องเป็นคนคิดบทเองสิฮะ กูคิดบทออกละ ขอให้ยังออกจริงๆอ่ะ เอาละ อันนี้มึงเป็นคาวบอยไปแต่กูต้องเป็นคาวบอยอ่ะไม่รู้ <coughs> ส่วนซีก มึงเป็นปีศาจ ด่ากูเนี่ย ไม่ได้ด่า มันเป็นปีศาจจริงในเรื่องอ่ะ เอากันส่วน น้องสาวมึง น้องสาวมึงเป็นเจ้าหญิง ขอดคุณนะกูว่า คงอย่างนั้นแหละ เอาละเริ่มแสดงแล้วคิดบทตั้งนานชิบหาย เอาละ setting พร้อมแล้วที่เหลือก็ใครจะเป็นคนลอง กูจะรู้ไหม ก็แต่นี่ปืนจริงปืนปลอมปืนจริง ขอทดสอบด้วยการกลัวปากยิงก่อนได้ไหม มาลองยิงขึ้นอากาศดิ โอเคนี่ปืนจริง มึงเอาปืนจริงมาเลยเหรอ ถ้าปืนลั่นใส่คนในศัตรูตูจะไม่ตายยังไงเลยเหรอวะกูไม่รู้ปกติเป็นการแสดงหมดดิ ตอนเป็นการแสดงหมดดิชิบหาย งั้นตอนนี้กูเป็นการแสดงใช่ไหมงั้นกูยิงมึงตายได้สิไม่ได้นี่มันเรื่องจริงเอาละ งั้นฟิกเกอร์มึงคนร้องเข้าใจไหม ก็ได้วะเอาไงก็เอากูปวดหัวมึงแล้วโอเคงั้นกูไปละ ไอ้เชี่ยเร็วชิบหาย กูต้องไปสินะ ให้ตายนะ ฟิกเกอร์ร้องเพลงแล้ว <coughs> กูไม่รู้กูจะแต่งเพลงไงดี ถ้าอย่างกูขอไปวอร์มเสียงแป๊บนึงได้ เอาละกูคิดเนื้อเพลงออกแล้วเนื้อเพลงเป็นไงลีดเป็นคาวบอยฮะ ออกถือปืนมุ่งหน้า ขึ้นดอย แต่ที่นี่ไม่มีดอยนะเอาขึ้นหน้า ผ่านดุงต้นกล้วยเพื่อไปช่วยเหลือเจ้าหญิง What the fuck แต่การเดินทางต้องสิ้นสุดลง เพราะทางหอคอยไม่มีสะพานทอด กูว่านี่ไม่ใช่เพลงนะเอานะ พอมองไปอีกด้านพบกับเจ้าหญิงและปีศาจ เฮ้ยฟิกเกอร์บทไม่ใช่อย่างงี้เอาไหมเอาไหม กูต้องเดินกลับไปใช่ไหมได้กูเดินกลับไปก็ได้ไอ้เหี้ย ร้องตามบทดิมึงจะร้องมั่วๆไม่ได้กูขอโทษกูไม่รู้กูไม่เห็นบท เฮ้ย เอาละเรื่องว่าเรดเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขัง บนหอคอย แต่มันไม่หอคอยนะเดี๋ยวค่อยสร้าง ก็ ตัดภาพไปอีกหนึ่ง ที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็แต่กูเป็นปีศาจแล้วเนี่ย เยี่ยมจริงๆและไหนจระเข้ในบ่อนี้ไม่เห็นมีจระเข้เลย ฉันต้องพูดอย่างนี้นะ เลสช่วยหน่อยเลสช่วยหน่อยกูโดนจับตัวไอ้เหี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นเอ้า โทษ เลสมาช่วยหน่อยจะโดนปีศาจจับตัว ไอ้สัตว์เอ้ยบทมึงนี่ปัญญาอ่อนหมูเซน ก็ได้ก็ได้กูยอมรับก็ได้ว่าบทกูปัญญาอ่อนนี่ชิบหาย โอเคเดี๋ยวฉันไปช่วยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย คือฉันมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่ง <coughs> ว่ามา กูว่ายน้ำไม่เป็น กูว่ายน้ำไม่เป็นชิบหาย <coughs> ว่ายน้ำไม่เป็นนะมึงอะ โทษทีว่าแต่ภารกิจมึงล้มเหลวแล้วไอ้หนู แล้วกูไปเรียนว่ายน้ำมึงเดี๋ยวกูกลับมาเอาจริงดิ ตัดมาที่ภาพของเรียนนะครับตอนนี้กูว่ายน้ำได้แล้วกูเรียนว่ายน้ำตั้ง20 ปีชิบหาย เดี๋ยวกูกลับไปช่วยก่อน ก่อนอื่นกูต้องไลน์บอกใช่ไหม ขอพักกูเหนื่อยกูเหนื่อย จะตายแล้ว ได้มึงนะขอไลน์บอกกัน โอเคไลน์บอกแล้ว ได้เราไปช่วยแล้วว่าแต่ปืนกูอยู่ไหนเก็บโทรศัพท์แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะขอดูข้อความก่อน อ๋อโอเคเรียนบอกว่าจะมาไลน์ให้บอกว่าวันนี้จะมาช่วยเหลือ ก็มันว่ายน้ำได้ปะเนี่ย มันไปว่ายน้ำแค่2 อาทิตย์นะ ว่ายได้แล้วเชื่อดิก็ได้ก็ได้ อ่าฮะตอนนี้กูว่ายน้ำไปแล้วเดี๋ยวกูจะว่ายน้ำไปช่วยเอง ช่วย ขอว่ายน้ำให้มึงนะ กูว่ายฟรีสไตล์ไม่เป็นกูว่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัดภาพไปที่กับจริง ไอชิบหายไกลขนาดนั้นมึงจะถึงไหมเนี่ย กูเรียนว่ายน้ำมาชิบหาย เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู มุดน้ำโผล่น้ำ มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูว่าแบบเดียวก็ได้ว่ากูขี้เกียจใช้มือใช้ เฮ้ยเหนื่อยก็พักนึงนะ เอาละตอนนี้กูก็พักเสร็จแล้วมึงตายแน่ กูไปแล้ว อ่าฮะกูถึงแล้วกูถึงแล้ว มึงตายแล้ว เลดด้วยนะไปช่วยเจ้าหญิงแต่ที่เขาไม่รู้ก็คือ เลดด้วยนะไปช่วยเจ้าหญิง แต่หารู้ไหมว่าปีศาจมีปืน ตาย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  กูไปแล้ว จบอย่างนี้ได้เลย เอาหน้า แกมันซากเลย แล้วไงต่อ คาร์บอยถูก ปีศาจยิงคาร์บอยตายอย่างทรมานอวสาน จบงี้เลยเหรอ ฉันมีคำถามเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร จะชะล่าใจให้กับปีศาจเพราะปีศาจมัน ตรงไหน ผิดเรื่องนี้สอนเลยว่าน้องสาวกูใครจะแตะ มึงก็เลยยิงเขาทิ้งอะนะใช่ มึงไม่หัวเจี๊ยบหัวเหี้ยนี่ สรุปเรื่องทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเลสมันไม่มาช่วยน้องสาวมึงใช่ไหมใช่ ว้าว เอาละ หนังเรื่องต่อไป ใครกำกับอีกรอบนี้ ไปละ เอาละนักแสดงมีเท่านี้นะแล้วบทหนังก็คือ อยากคิดบทหนังอย่างนั้นด้วย อยากคิดบทหนังอย่างนั้นนะเว้ย น่าสนใจ โอ้ชิต บทหนังมีว่า มึงรู้ใช่ไหมถ้าสิมึงรู้บทจะเป็นไง อ๋อโอเคก็ได้ บทมันมีอยู่ว่า คิดไม่ออกอะ หรือว่าก็จะบทแบบ อยากคิดอย่างนั้นสิเว้ยถ้ามันรู้บทเดี๋ยวตายห่ากันหมดหรอก เดี๋ยวก็รู้หรอกว่ากูมี เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแหละ โอเคกูมีบทให้มึงละแสดงตามนี้นะ อ่ะผู้แสดงก็มี ซิกเลสแซนแล้วก็ลูกสาวมึงงานซิก อ๋อโอเค แสดงตามนี้นะ เลสว่าแต่มึงเรียกกูมาคุยมีหาอะไร คือว่า จะบอกดีไหมว่าจะฆ่ากูเนี่ย บอกไปเถอะ บอกเรื่องอะไรวะทำไมพวกมึงจะรู้ คือพวกเราสองคนจะแต่งงานกัน ฮะ ใช่ กูถอยกันละ ที่หมายกูมันแน่อ่ะมึงมีสิทธิ์มาแต่งน้องสาวกูมึงตายแน่นอนนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่เด็กต่อยหน้าแหกนี่ มึงเห็นกำปั้นกันแข็งในมือกูไหม มันจะเสยเข้าคางมึงวันนี้แหละ เฮ้ยใจเย็นสิเว้ยกูใจเย็นแล้ว เอาละ เอาง่ายนะ มึงก็สามารถจะยังไงกับน้องสาวกูได้เว้ย มึงอย่าบอกนะมึงจะใช้มุกนั้นอะ ประมาณนั้น ไอชิบหายนี่มึงจะใช้มุกสิ่งนั้นอีกแล้วเหรอกูไม่เอามุกนั้นได้ไหม พี่เข้มเขียนบทไว้กูอะ อ้ายเหี้ย ทำไมกูรู้สึกเป็นตัวประกอบวะ กูไปดีกว่าสัตว์ พวกมึงสองคนไม่สามารถแต่งงานกันได้หรอก ทำไมอ่ะ โอ้ไม่อย่าพูดสิ่งนั้นออกมา คือว่า ไม่มึงอย่าพูดสิ่งนั้นออกมา ว่า เอเลดอะ โอ้ไม่แล้วที่เราพูดแล้ว no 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 อย่าพูดสิ่งนั้นออกมาอย่าพูดสิ่งนั้นออกมา กูจะพูด ว่า เอเลดเป็นเมียพี่ ว้าว จริงว่ะ หุบปากดิอ่ะ โอ้ยเงียบ กูบอกให้มึงเงียบไป ฮะ โอ้โหแม่งทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ หุบปากดิหุบปากอีกรอบกูโทษ แต่มึงไม่หุบปากมึงรู้ใช่ไหมชะตากรรมของมึงจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้กูขอโทษไม่เอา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  แกก็หุบปากแล้ว เจ้าไปถ้าสกูตเตอร์นี้ก็สามารถขายนี้จะไปเราเป็นเด็กวันสกูตเตอร์อ่ะ กูไม่รู้ น้ำแปลมาจากไหนกูขโมยมา จากใคร กูเห็นมันวางไว้ข้างถนนกูเลยขโมยมาแม่ง มึงไม่ชั่วว่ะก็ชั่วแล้วเปล่า แล้วถ้ากูไม่หุบปากกูจะดูเลย มึงรู้ไหมชะตากรรมของมึงจะเป็นยังไงนะฮะ รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมมึงจะเป็นยังไงถ้ามึงไม่หุบปาก ยังไง โอเคกูเข้าใจละ พูดอะไรกับมาสองคนนั้น โอเคมาละ ไปฉี่มา ไปถึงไหนแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนที่จะพูดอะไรสักอย่างอย่างแหละกำลังจะไปฉี่พอดีเลย อ๋อคือว่าอย่าพูดได้ไหมกูขอร้องละ ไม่มึงมีสิทธิ์ปฏิเสธ โอเคก็ไม่ร้อง คือว่าเลสเป็นเมียพี่นะ ฮะ ฮะ จริงดิ จริง อ่ะขอคิดคำนวณแยกแยะแป๊บ จากที่ผ่านมามันไปแต่งกันตอนไหนวะ เอาละกูมีคำถามอย่างหนึ่งว่าไปแต่งกันตอนไหนนี่ นานแล้วแหละนานแล้วแหละก่อนที่เราจะมาอีก เออเรื่องจริงมันอะจริง ถามเจ้าของช่องสิ เออ เออ ว้าว เอาละแต่จบหนังได้ยังกูขี้เกียจยืนตรงนี้อีกหาย เอาละทุกคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร เออ น้องสาวมึงขยะเตะใช่ไหม ผิด เอาง่ายนะ ชีวิตมึงน่าเบื่ออะไรน่าเบื่อ มึงทิ้งชีวิตมึงไป หาจักรยานมาปั่นทาสีเขียว ตั้งแต่ตัวไปกระดูกก็ได้แล้วจะเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนก็ได้ แล้วมึงก็ขับรถไปอ่ะ แล้วก็ชนคนที่มึงหมั่นไส้ได้เลย ไอ้เชี่ยมันก็ตึง หนังต่อไป หนังฟิกเกอร์เดี๋ยวว่าแต่หนังฟิกเกอร์มันก็จบแล้วใช่เหรอ เหมือนจะไม่จบ ฮันดอกที่กูลังเอาขอค้นก่อนนะค้นแป๊บ ฟิกเกอร์บอกว่ากูเอาสิ่งนี้ไป เราใช้ดู โอเคแล้ววะ คราวนั้นจะเป็นที่ตรวจครรภ์อะไรสักอย่างหน่อยให้ลองใช้ดู เดี๋ยวขอทดสอบนิดนึงนะ ดูมา เอาละดูสิ ถ้าบอกว่านั่นคือ1ขีดก็คือโอเคขึ้น2ขีดคือไม่โอเค คงต้องรอสินะ หาอะไรคุยกันไหมเอาสิ จะมีการถาม ว่า ปลาอะไรบินได้ ปรากฏว่าเป็นนก ผิดไอสัตว์ปลามันโพงไม่ได้เหรอ เอาสัตว์กูโดนด่าพ่อใช้เลย 10 นาทีผ่านไปเอาล่ะตอนนี้มึงลองเช็คดูสิ ถ้าขึ้น1ขีดคือก็โอเคถ้าขึ้น2ขีดก็คือท้องใช่ไหมขอดูสิ เอาละคนมาดูกันว่าขึ้นกี่ขีด อ่อนโน้ทีถ้าขึ้น1ขีดแล้วมันก็เรื่องปกติสิก็จริงอะ มีอะไร คือว่า อะไร ไม่ได้อึ้งทำไม ใส่ขอดูสิ มีอะไร ไหนก็ขอดูหน่อยขึ้นกี่ขีด ฮะ2ขีดเหรอ หนึ่งเปียวที่ตรวจแล้วหรือเปล่าหรือว่าแค่ แจ้งเฉยไม่อันนี้กูเพิ่งตรวจใหม่เลยนี่อันใหม่เลย เอาเชี่ยชิบหายแล้วกู โอ้ยินด้วยสิมึงได้เป็นพ่อแล้ว ไม่นะไม่ ชิบหายแล้วกู กูไม่คิดว่ามันจะขึ้น2ขีดว่ะ เดี๋ยวก่อนถ้าขึ้น2ขีดแล้วกูท้องนี่ไงวะ กูจะรู้ไหมแต่มันขึ้น2ขีดอะ เรียบร้อยแล้วมึงซีมึงเกมแล้วสัตว์ ก็ได้วะ ก็ได้ จบหนังได้ยัง จบได้แล้วอย่ากูเพิ่งไปแดกมาม่าเมื่อกี้เองไอ้ชิบหาย เอาล่ะข้างหน้าจะเป็นห่วงกับหนังว่าต้องให้ฟิกเกอร์เป็นนะทำไมอะ ปวดหัวกับบทหนังเมื่อกี้ ทำไม ก็ที่ตรวจก็ขึ้น1ขีดนี่ไม่ได้เหรอ มันขึ้น2กูไม่ได้วางบทให้เป็น2ขีดเนาะ งั้นแสดงว่า ฮะ ล้อเล่นนะกูตั้งใจให้มันเป็น2ขีดอยู่แล้วที่กูที่ตรวจไปแล้วให้มึงถาก ก็ยืมมาจากเพื่อนนะ ทำไมมองหน้าทำไม ตั้งหมัดไหมมึงอ่ะ มึงเอ้ยกูเครียดตั้งนานเลยชิบหายมึงต่อยกูนี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ควบคุมสติควบคุมสติควบคุมสติใจเย็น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 ก่อน ก็ได้ ว่าแต่บทหนังจบยัง ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวกูกับบทเองโว้ยเรื่องอะไรวะชิบหายแล้วกูโดนเล่นแน่เลย เฮ้ยลูก ว่าไงพ่อ หิวน้ำไหม ก็พ่อหิวมากเลย แล้วนี่หิวน้ำก็กินไปเยอะๆเลยนะลูก โตไวๆซะนะกูขี้เกียจเลี้ยงมึงแล้ว มึงเอาแย่สิ แต่นั่นลูกเมียจริงเปล่าไม่ใช่ อ๋อ ลูกกูไม่น่าถามเลย นั่นใครอ่ะ น้องชายเพื่อนกูเองเนี่ย อ๋อรีบกินซะด้วยนะลูก พวกขี้เกียจเลี้ยงมึงแล้วรีบแดกซะ เด็กน้ำมีเสียงด้วยเหรอวะ เอาละ แล้วมีการบ้านมั้ยเหรอ ผมมีคณิตศาสตร์พ่อเอาละก็ได้ พ่อสอนเอง เอาละ ข้อแรก มีส้มอยู่10 ลบ 6เท่ากับเท่าไหร่10 ลบ 4เท่ากับเท่าไหร่ เอาละ ถ้าพ่อมีส้มอยู่10ลูกแล้วเอาลูกไป6ลูกลูกจะเหลือเท่าไหร่ ไม่สิ4ลูก4ลูกเหรอ6 ลบ 4เท่ากับ4ถ้าพ่อมีส้ม10ลูกแล้วเอาไป6ลูก ว่าสิเอาไป4ลูกลูกจะเหลือเท่าไหร่4พ่อบอกว่าพ่อเอาส้มไป6 4ลูกแล้วลูกมีอยู่10ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่4เข้าใจฟังไหม เอาละเข้าใจไหมพ่อมีส้ม10ลูกแล้วพ่อไป4ลูก ลูกจะเหลือเท่าไหร่4โอเคมึงเดี๋ยวเตรียมตัวรอนรกเลยแม่ มีอะไรลูก พ่อจะฆ่าผมมาช่วยด้วย นี่มึงจะฆ่าลูกไม่ได้นะทำไมกูจะฆ่ามึงแทนไง โอเคกูห้ามไม่ได้โทษทีลูก ไม่ห้ามพ่อไม่ได้อะ แล้วแต่เรียนเลยกันคณิตศาสตร์ โจทย์ง่ายไหม ผมมีส้มอยู่10ลูกแล้วพ่อไป4ลูกจะได้เท่าไหร่แล้วตอบเท่าไหร่4พ่อถามกี่ครั้ง4ครั้ง โอเคสมควรหัวร้อนแหละ ทีนี้มึงไปตายได้ยังไงเด็กเวร เฮ้ยมึงอย่ายิงมึงอย่ายิงกูจะยิง ถ้าลูกตายขึ้นมากูรับผิดชอบนะนี่ไม่ใช่ลูกกูด้วย กูรู้นะ ให้มึงตายซะฮะเราเล่น เอาละจบหนังได้ยังกูขี้เกียจแล้วไม่จบ เอ้ยก็ได้ ลูกยังมีการบ้านอีกไหมมีคณิตศาสตร์อีกไหม ไหนขอดูสิ6 คูณ 3ไม่รู้6 คูณ 3ไม่รู้ได้ไงอ่ะผมก็ไม่รู้ผมเรียนคูณแล้วแต่ผมไม่เข้าใจ แล้วไปนะ เฮ้ยเซนมันนี่ดิ โอ้นี่มันง่ายมัน6 คูณ 3ไม่รู้ ฮะไม่รู้เหรอ6 คูณ 3ผมไม่รู้มันเท่าไหร่อ่ะแล้วมันเท่าไหร่ เอาละแล้วก็เจอเลยซิกมันนี่ดิฮะเอาละตั้งใจฟังในลูกเปียด ฉัน6 คูณ 3เท่าไหร่ไม่รู้โอ้คือศูนย์ลงไปแล้วลูกจำได้แล้วไม่ได้ มันก็นับกดข้างหลังไปไม่มีมึงไปตายซะ มึงด่าลูกนี้ไม่ได้นะด่าสิทำไมกูทำไม่ได้ ว้าวปัญหาครอบครัวกันแล้วกูไม่ยุ่งดีกว่า ล้อเล่นนะอ๋อ เย่ ดีใจละ นั่นแหละว่าแต่ผมกลับบ้านได้ยังผมจะแดงนานแล้วนะ กลับบ้านเถอะ โอเค วิกเกอร์จบเรื่องจบแล้ว แล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร มึงเป็นพ่อที่แย่ ไม่เลี้ยงลูกมันยาก กูเชื่อแหละจากการที่มึงสอนแล้วน่ะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ อันนั้นกูไม่รู้อ่ะ อ้าวนั่นทำอะไรน่ะ โอ้ ลอยกลับบ้านมึง ว้าว คุดเจ๋ง แล้วว่าแต่เรื่องนี้สอนเรื่องก่อนหน้านี้สอนรู้ว่าอะไรวะ ผู้ชายสามารถท้องได้ ตลกดีว่ะ จบกินแล้วกูขี้เกียจพูด